ครูวัฒนะสวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสุพรรษาศรีรพงศ์นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ คาบนี้ก็เป็นคาบแรกที่เราได้พบกันนะคะ คุณครูก็จะมีเหตุผลนะคะว่าทำไมเราจึงต้องเรียนวิชาสังคมศึกษา แล้วก็เราก็จะมาดูนะคะว่าในรายละเอียดวิชาเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ในปีการศึกษานี้นะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ รวมทั้งทราบโครงสร้างรายวิชานะคะ เพื่อให้เราเข้าใจถึงเนื้อหาที่เราจะเรียนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชม PowerPoint กันเลยนะคะ ค่ะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ ทำไมเราจึงต้องเรียนวิชาสังคม เนื่องจากว่าสังคมโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ เราจึงควรที่จะเรียนในวิชาสังคมเพื่อช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจว่ามนุษย์ดำรงชีวิตอย่างไรทั้งในฐานะปัจเจกบุคคล และการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ การปรับตัวตามสภาพแวดล้อม การจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจถึงการพัฒนา เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย กาลเวลา ตามเหตุปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจในตนเองและผู้อื่น มีความอดทนอดกลั้น ยอมรับในความแตกต่างและมีคุณธรรม สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและสังคมโลกต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำอธิบายรายวิชาค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ โดยศึกษาและวิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือ ในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม และหลักในการพัฒนาชาติไทย พุทธประวัติตั้งแต่เสด็จกรุงกบิลพัสจนถึงพุทธกิจที่สำคัญนะคะ หรือประวัติศาสดาที่ตนนับถือตามที่กำหนด แบบอย่างการดำเนินชีวิตและข้อคิดจากประวัติสาวก ชาดก เรื่องเล่า และศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนด องค์ประกอบและความสำคัญของพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ทางศาสนาที่ตนนับถือ พระรัตนตรัย ไตรสิกขา และหลักธรรมโอวาทสามในพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด เพื่อการพัฒนาตนเองและสิ่งแวดล้อม การสวดมนต์ แผ่เมตตา การบริหารจิตและการเจริญปัญญา หรือการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด การจัดพิธีกรรมที่เรียบง่าย ประหยัด มีประโยชน์ และถูกต้องตามหลักทางศาสนา การปฏิบัติตนในศาสนพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนา ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม มารยาทของความเป็นศาสนิกชนที่ดีตามที่กำหนด โดยใช้ทักษะการอธิบาย การสืบค้นข้อมูล วิเคราะห์ สรุปความ บอกเล่า เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่า ศรัทธา ยึดมั่นในพระรัตนตรัย หรือศาสนาที่ตนนับถือ ปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่เหมาะสมดีงาม สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมไทยอย่างสันติสุข ศึกษาสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ในฐานะพลเมืองดี วิธีการปกป้องคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก วัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตในสังคมไทย การอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน โครงสร้างอำนาจ หน้าที่ และความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น บทบาท หน้าที่ และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยใช้ทักษะการสืบค้นข้อมูล การอภิปราย การวิเคราะห์ ยกตัวอย่าง นำเสนอ เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ เห็นความสำคัญ และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ในฐานะสมาชิกที่ดีของชุมชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และเผยแพร่วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่เหมาะสม สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมไทยอย่างสันติสุข ต่อไปนะคะ เป็นหลักเศรษฐศาสตร์ค่ะ ศึกษาปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการ แนวคิดและการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในครอบครัว โรงเรียน และชุมชน หลักการประเภทและประโยชน์ของสหกรณ์ บทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคาร ผลดีและผลเสียของการกู้ยืม โดยใช้ทักษะการอธิบาย จำแนก วิเคราะห์ สรุป เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่า รู้จักเลือกใช้สินค้าและบริการ รวมทั้งนำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง และสหกรณ์ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่เหมาะสมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ซึ่งเราจะเรียนแยกอีกทีหนึ่งนะคะนักเรียน ศึกษาวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลาย รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เพื่อตอบคำถามทางประวัติศาสตร์อย่างมีเหตุผล ความแตกต่างระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่น อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีน ที่มีต่อไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย ปัจจุบันนะคะ รวมทั้งพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาและธนบุรี ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจการปกครองของอาณาจักรอยุธยา ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญสมัยอยุธยาและธนบุรี ภูมิปัญญาไทยที่สำคัญสมัยอยุธยาและธนบุรีที่น่าภาคภูมิใจ โดยใช้ทักษะการสืบค้น รวบรวมข้อมูล อภิปราย แยกแยะ ยกตัวอย่าง สรุปความ เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ความภาคภูมิใจในบุคคล และภูมิปัญญาไทยสมัยอยุธยาและธนบุรี รวมทั้งมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่เหมาะสมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องกับภูมิศาสตร์ค่ะ จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือศึกษาตำแหน่งพิกัดภูมิศาสตร์ ละติจูด ลองจิจูด ระยะทิศทางของภูมิภาคของตนเอง ลักษณะภูมิลักษณ์ที่สำคัญในภูมิภาคของตนเอง ความสัมพันธ์ของลักษณะทางกายภาพ ก็คือภูมิลักษณ์และก็ภูมิอากาศค่ะ รวมทั้งลักษณะทางสังคมก็คือ ภูมิสังคมนะคะ ในภูมิภาคของตนเอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพที่มีอิทธิพลต่อลักษณะการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นของประชากรในภูมิภาค อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่ก่อให้เกิดวิถีชีวิตและการสร้างสรรค์วัฒนธรรมในภูมิภาคค่ะ แล้วก็ศึกษาเรื่องตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นผลจากการรักษาและการทำลายสภาพแวดล้อม และแนวคิดในการรักษาสภาพแวดล้อมในภูมิภาค โดยใช้ทักษะการสังเกต การอธิบาย การวิเคราะห์ รวบรวมข้อมูล สรุปความ นำเสนอ เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม ที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของคนในภูมิภาคของตน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในจังหวัด รวมทั้งมีคุณธรรม จริยธรรม และก็ค่านิยมที่เหมาะสมค่ะ สำหรับโครงสร้างรายวิชานะคะ เราจะเรียนกันดังนี้ค่ะนักเรียน หน่วยการเรียนรู้นะคะที่หนึ่งถึงที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือมี หนึ่ง พระพุทธ สอง พระธรรม สาม พระสงฆ์ สี่ การปฏิบัติตนดีนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเรียนเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองค่ะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า พลเมืองดี หก การปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ด ก็ยังเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่นะคะ แปด นะคะ เราก็จะเริ่ม เศรษฐศาสตร์แล้วนะคะ ก็คือการผลิตสินค้าและบริการ เก้า ธนาคาร สิบ สหกรณ์ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จากนั้นเราก็จะเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งเราจะเรียนแยกอีกทีนึงค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด นะคะ การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น สิบสอง อารยธรรมอินเดีย จีน แล้วก็วัฒนธรรมต่างชาตินะคะ ซึ่งมีผลต่อประเทศไทย แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร เราก็จะได้เรียนกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม นะคะ อาณาจักรอยุธยา สิบสี่ อาณาจักรธนบุรี จากนั้นก็เป็นเรื่องสุดท้ายค่ะ ก็คือภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบห้า องค์ประกอบของแผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ สิบหก ภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย แล้วก็สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เราก็ไปชมกันแล้วนะคะว่าสำหรับปีการศึกษานี้เนี่ยนะคะ เราจะเรียนวิชาสังคมในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง นักเรียนอาจจะเห็นว่าเนื้อหาดูเหมือนจะเยอะนะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนไปด้วยกันครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนก็สามารถที่จะเรียนได้นะคะ หากนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยสามารถที่จะติดต่อคุณครูนะคะ มาทาง ไลน์ หรือว่าทางแอปพลิเคชัน Zoom ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันในคาบต่อไปค่ะ ครูวัฒนะสวัสดีค่ะ